มาต่อกับรักล้นพุงที่ EP 8 นายปานเทพเกิดประสบอุบัติเหตุทำให้ต้องรักษาตัวเองอยู่ที่ห้องเหมียวไม่สบายใจจึงรีบซื้อของอร่อยไปเยี่ยมแต่กลับเจออิงที่ห้องปานเทพและกำลังเอาใจใส่อย่างดี
อ้าวคุณเหมียว มาเยี่ยมพี่ปานเทพเหรอคะ เชิญเข้ามาเลยค่ะ
ทำให้เธอต้องเศร้าอยู่พักใหญ่ทอยเพื่อนรักสงสารเหมียวเลยบอกความจริงกับปานเทพว่าเหมียวอกหักเพราะแอบรักปานเทพอยู่
เหมียวมันเฟลเรื่องพี่กับคุณอิงอ่ะ
คุณอิงเนี่ยนะ
พี่ก็รู้ว่าไอ้เหมียวมันชอบพี่ พี่ยังไปยุ่งกับคุณอิงเขาอีก
ในคืนนั้นเหมียวดื่มเหล้าจนเมาหนักแล้วก็มองหน้าปานเทพเป็นทอยพร้อมกับสารภาพรักจนหมดใจปานเทพจึงรู้สึกดีกับความจริงใจของเหมียวเขาเลยมาหาเธอตอนเช้าและขอเหมียวเป็นแฟน
คุณเหมียวครับ เรามาเป็นแฟนกันนะครับ
อะไรนะคะ
เหมียวแทบช็อกไม่คิดว่าฝันว่าจะเป็นจริงแม้ทอยจะรู้สึกดีใจไปด้วยแต่ลึกๆทอยกลับเจ็บเองขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกนายทอยต้องคิดหนักแล้วงานนี้ส่วนฝั่งทางเอมออนก็ดราม่าไม่หนักเพราะอดีตสามีส่งข้อความมาหาและขอหย่าอย่างเด็ดขาด แต่เอมออนเอาแต่เสียใจคิดถึงอดีตที่เคยรักกันมานานเป็นปมในใจลึกๆที่เธอไม่อยากจะบอกใคร
รับอะไรดีคะ
เอาปัตเตอร์ยาหน่อย
รับอะไรนะคะ
ส่วนนายโจ้ได้ไปซื้อของที่มินิมาร์ทได้เจอกับน้องแอรินคนสวยโจ้ประทับใจตั้งแต่แรกเจอและดันไปทำโทรศัพท์ของแอรินพังเข้าเขาจึงต้องซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เธอระหว่างนั้นเองธงชัยที่เดินผ่านมาเห็นว่าโจ้มีเงินสดจำนวนมากก็เกิดความสงสัยเลยให้เพื่อนที่เป็นตำรวจแอบสืบสะกดรอยตามโจ้
เฮ้ยป้อม นี่จ่าธงนะ มีเรื่องให้ช่วยสืบหน่อย เดี๋ยวส่งคลิปไปให้ ดูตอนนี้เลยนะ
อยากจะรู้จริงๆว่าโจ้เป็นใครกันแน่รอติดตามกันให้ดีนะครับ